ตรงนี้ก็คือเป็นภาค subject โอเค อันนี้เป็น possessive adjective อันนี้เป็น possessive pronoun พี่ภูมิจะได้เห็นได้ชัดๆเนาะถ้าคุณต่อเขียนให้อย่างนี้ โอเค ถ้าภาคประธานมันก็จะมี I we you they he she it แบบนี้ โอเค possessive adjective เมื่อตะกี้นี้ที่คุณต่อบอกว่าเทคนิคการจำพี่ภูมิถ้าจำว่า adjective ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นมี adjective ปุ๊บมันจะต้องมีคำนามมารองรับตามหลังคำ possessive adjective ตัวนั้น โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่า possessive adjective ของ I คืออะไร My โอเค possessive ของ we คืออะไร Our possessive ของ we คือ our possessive ของ you ก็คือ your
อยู่
possessive ของ they ก็คือ their possessive ของ he ก็คือ
นี้
his possessive ของ she คือ her possessive adjective ของ it ก็คือ its
อีก
ใช่ไหม โอเค โอเค ทีนี้พี่ภูมิมาดูตรงฝั่ง possessive pronoun possessive pronoun ของ I ก็คือ mine M I N E mine possessive ของ our ของ we ก็คือ our เติม s possessive ของ you ก็คือ yours เติม s possessive ของ they ก็คือ theirs เติม s
แก่
possessive ของ he ก็คือ his ไม่ต้องเติม s เพราะมันมี s อยู่แล้ว โอเค possessive pronoun ของ she ก็คือ hers เติม s possessive pronoun ของ it ก็คือ its เติม s แบบนี้ โอเค เดี๋ยวครูแต๋วจะให้ตัวอย่างประโยคง่ายๆดีว่าอะไรนะ โอเค ตัวอย่างประโยคว่า There is a book on the table ในประโยคนี้ไม่มีคำ possessive อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยถูกไหม เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา There is a book on the table yeah โอเค ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะลองมาใช้เป็น possessive adjective โอเค possessive adjective โดยใช้คำว่าอะไรดี ยกมาตัวหนึ่ง พี่ภูมิยกมาตัวหนึ่ง
We ก็ได้ครับ
นะ
Our
our โอเค
Our ก็ได้
our เนาะโอเค our มันเป็นพหูพจน์นะพี่ภูมิคุณแต่ขอเอกพจน์ได้ไหมเพราะว่ามันมี book เล่มเดียว
อืมก็ได้ครับ
โอเคใช้ our ก็ได้ our ก็ได้ โอเค ถ้าอย่างนั้น โอเคเราจะใช้เป็นเอกเป็นคำนามเอกพจน์ตัวนี้ ในนี้เป็นคำนามถูกไหม นี่ก็เป็นคำนามคำว่า book กับ table เป็นคำนามยะ ใช่ไหม แต่ว่าเราจะมาแปลงประโยคนี้ที่จากประโยคธรรมดาว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งอยู่บนโต๊ะ ให้มันเปลี่ยนให้มันมาเป็นรูปของpossessive adjective โดยพี่ภูมิเสนอคำว่า our ใช่ไหม โอเค
ครับ
เราก็จะได้เป็นว่า the book on the table T A B L E belongs to our teacher โอเค แบบนี้ The book on the table belongs to our teacher พี่ภูมิเสนอคำว่า our มา ใช่ไหม our แล้วตามด้วยคำนามคำว่า teacher เป็นคำนามถูกไหม เพราะฉะนั้นคำว่า our ตรงนี้เป็น possessive adjective โอเค โอเค ทีนี้ถ้าครูเต๋าบอกว่าอ่ะพี่ภูมิลองแปลงประโยคนี้ The book on the table belongs to our teacher ถ้าครูเต๋าจะให้พี่ภูมิใช้ประโยคนี้แปลงให้เป็นดึงเอาตัว possessive pronoun ขึ้นมาใช้ พี่ภูมิจะแปลงได้ยังไง
The book
The book on the table
The table
แล้วก็
is
Is
Ours.
ฮะ
Ours.
Is ours ours ใช่ไหม พี่ภูมิจะใช้ ours ก็ได้ สมมุติโดยที่สมมุติว่าตัวเองเป็นครู เป็นหนึ่งในครู โอเค Is ours. The book on the table is ours แบบนี้ พี่ภูมิจะสังเกตว่าคำว่า ours ตรงนี้มี s ลงท้ายมันเป็นpossessive pronoun แล้วมันไม่มีคำนามตามหลังเลยตรงนี้ถูกไหมไม่มีคำนามตามหลังเลย ใช่ไหม ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่พี่ภูมิใช้เป็น possessive adjective พี่ภูมิจะต้องมีคำนามมารองรับแบบนี้ เข้าใจไหม โอเค พี่ภูมิลองยกตัวอย่างประโยคเองสิทั้งสักประโยคหนึ่งครูแต๋วจะขอเป็นสามแบบแบบนี้ ประโยคธรรมดาแล้วก็ใช้ possessive pronoun possessive adjective แบบนี้
That is a car on the road.
That is a car on the road. โอเค แล้วก็ให้มันเป็นpossessive adjective.
That car on the road.
That car on the road
Is my car.
พี่ภูมิก็มีคำนามซ้ำสองตัวเดใช่ไหม พี่ภูมิใช้คำนามซ้ำกันสองครั้ง โอเค That car on the road is my car สมมุติว่าถ้าพี่ภูมิจะใช้อย่างนี้ได้ไหมว่า My car is on the road ได้ไหม ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเค แล้วถ้าหากว่าครูตอบบอกว่าให้เป็น possessive pronoun
That car on the road is mine.
That car on the road is mine. Mine ตัวไหน
MINE ครับ
MINE อย่างนี้ โอเค